ประสบการณ์ครับ เนี่ยผิดแล้วผิดพลาดแล้วตอนนี้ผิดพลาดอย่างร้ายแรงแล้ว นะครับคุกนอนรออยู่สิบปีแล้วนั่นน่ะ นะครับถ้าไม่ติดคุกก็เสียตังค์นะครับเนี่ยเตรียมเบิกเลยครับเตรียมเบิกเงินค่าทนายกันเลยครับพี่เชื่อผมสินะครับผมมองไม่พลาดหรอกนะครับออกสื่อทุกๆช่องขนาดนั้น นะครับไม่รอดนะลูกพี่ <laughs> โอ้โหนะครับทำอะไรไม่เอาแต่ใจตัวเองอะไม่คิดก่อนไงไม่ไต่ตองก่อน นะครับสวัสดีครับคุณสุรเดช เนี่ยเรียบร้อยไหมล่ะ คุกไปสิบปีสบายดี นี่ครับไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เรื่องบุ้งก็ไปแล้วนะครับเรื่องน้องๆนะครับอัตราโทษสี่สิบหกปี นะครับแล้วก็ที่ยังไม่เคลียร์อีกด้านกฎหมายอีกบานเลย สวัสดีครับอาจารย์ต้น นะครับตอนนี้หนักเลยครับ นี่ครับหนักเลย เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะความคิดมันทำร้ายตัวเอง คิดว่าการกระทำของตัวเองการการทำถูก ไม่เพียงแต่ไม่ถูกในหลักสังคมและยังถูกกฎเอยยังผิดต่อกฎหมายด้วย ไม่น่าพลาดนะฮะพลาดแรงมาก นะครับสวัสดีครับพี่นะครับรังสีมัน นะครับพี่นเรศบอกสักให้ผมทีครับผมโอ้ผมอยู่ไกลนะครับหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพรักอยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละครับครูบาอาจารย์เหมือนกันหมดทุกคน นะครับนี่นะครับอยู่ใกล้ๆแหละครับผมอยู่ขอนแก่นนะครับพี่จะทอขับรถมา <laughs> ครับสักที่นั่นแหละอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับ นะครับมันจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่จิตใจที่เราเคารพศรัทธา จบเลยนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีน ความโปร่งใสได้ถูกทำลายด้วยน้ำมือของพรรคประชาชนเรียบร้อย ความโปร่งใสไม่มีแล้ว นะครับ นะครับนับใหม่บ้างอะไรนะไม่มีใครห้ามนะผมยังไม่เห็นมีใครกล้าออกมาพูดนะว่าไม่ให้นับอะนะครับเขาให้นับใหม่หมดแหละ นะครับไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเราใช้สิทธิ์ของเราถูกต้องตามกฎหมาย ในเมื่อเราเป็นประชาชนเราใช้สิทธิ์ของเราแต่การใช้สิทธิ์ของคุณมันเกินละเมิดสิทธิ์คุณไปแล้ว นะครับเห็นไหมมีนักการเมืองมีนักการเมืองคนไหนออกมาค้านไหมว่านับไม่ได้อะ มีไหม พวกคุณนะครับตีโพยตีพายกันไปหมดเลย นะครับเขายังไม่ได้บอกว่าห้ามนับ นะครับเขาให้โอกาสอยู่แล้วเขาให้นับใหม่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้คุณติดคุกและทำให้ชื่อพรรคเสียงด้วยเสียหายด้วย จบเลย เอาใหม่ฮะนะครับห้ามห้ามหมู่คณะบ้างนะครับอย่าอินเกินไป เข้าใจแหละว่าอยากได้ในสิ่งที่ตนรัก อยากให้ในสิ่งที่ตนหลง อยากได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาแต่ก็ต้องให้มันถูกระบบด้วย ไม่ใช่ละเมิดระบบ ตอนนี้มันจบแล้วนี่ นะครับไปกันไม่เป็นแล้วนี่ นะครับแล้วเป็นคนที่อยู่ข้างนะครับคุณวิโรจน์ด้วย นะครับแล้วก็จะเคลียร์ยังไงอ่ะ หนูจะเคลียร์กันยังไง นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดแป๊บ จะเคลียร์กันไปยังไงดีกว่า จะเดินต่อกันไปยังไง อยากได้ความโปร่งใสอยากได้ความยุติธรรมแต่ทำไม่ถูกระเบียบวินัยนะครับไม่ถูกหลักของกฎหมาย นะครับ หรือว่าคนพรรคประชาชนยิ่งใหญ่คับฟ้า นะครับคิดจะทำอะไรก็ทำกันได้ ไม่สนใจนะครับคนอื่น เนี่ยเขาตอบมาอย่างเงี้ยเสียตอบเขาไม่ได้ด้วย ไอเราก็อุตส่าห์นั่งลุ้น นะครับลุ้นแทบตาย นะครับเอ๊ะมันจะไปยังไงพังหมดเลย นะแล้วอย่างเงี้ยอยากให้เขานับใหม่ <laughs> นับใหม่ก็คือเก่าอ่ะนะครับผมบอกให้เลยถ้านับใหม่ก็คือเก่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมนามธรรมดีขึ้นมาหรอก ถามดีกว่าว่าการนับใหม่เนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรกับประชาชน นะครับอ่ะได้ความยุติธรรม อ่ะได้ความโปร่งใส ได้เงินไหมคนไทยยังเหนื่อยหนักกว่าที่เคยไหม นะครับนี่ผมถามหน่อยต่อให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลประชาชนก็เหนื่อยเหมือนเดิมต้องออกเช้ากลับค่ำ ก็ต้องทำงานกินเหมือนเดิมจริงไหม มันต่างตรงไหนเนี่ย จบเลยอย่างนี้นะครับไปไม่เป็นเลย อะไรเนี่ยโอกาสสำคัญนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับขับเคลื่อนประเทศ รับตำแหน่งผู้บริหารห้าตำแหน่งคณะทำงานห้าตำแหน่งทีมโฆษกสามตำแหน่ง นะครับประชาสัมพันธ์สามตำแหน่ง มีจิตใจสาธารณะมุ่งมั่นเพื่อทำส่วนรวม มีประวัติขาวสะอาดไม่มีมลทินเรื่องการคอร์รัปชันมีอุดมการณ์ นะครับประชาธิปไตย ครับสวัสดีครับ ครับขอให้ติดครับพี่ นะครับขอให้โชคดีครับสมความปรารถนาครับ
มีเสียงบอกว่าการเข้าไปแบบนี้
เนี่ยเนี่ย
เป็นการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เนี่ย
น่าจะถึงขั้นเป็นเหตุให้กกตใช้เป็นเหตุ
เนี่ย เนี่ย
มันเข้าไปแบบนี้จะมีการเข้าไปทำอะไรไม่นับใหม่ก็ได้นะ
ดูดิ ไม่นับครับนับไม่ได้
ไม่นับใหม่ก็ได้นะ นี่แกว่าเข้าไปแล้วเกิดประเด็นปัญหา
เนี่ยเขากำลังสอนเนี่ยเขากำลังสอนไม่ฟังเขาด้วย
แม้จะมีคนทักท้วงแล้วว่าอย่าเข้าไป อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูคู่มือกกตรวมถึงท่านผู้ชม ไอ้ขนาดที่ข้างในเนี่ยวันที่เกิดเหตุวันแรกจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่าข้างในเนี่ย คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยข้างในคือกองขยะถูกไหม ไอ้ที่ชาวบ้านเขาไปสกัดกั้นด้านนอกคืนวันนั้นเนี่ยวันที่เก้า คือขนอยู่บนรถแล้ว
ใช่ รถกระบะขนหีบบัตร ซึ่งไม่มีสาย cable tie รัด เป็นแค่เชือกฟางเอามามัดไว้แบบนี้ค่ะ
กกตบอกว่ามันจะมี เทปกาว
ซีลอยู่ ดังนั้นใครก็เปิดไม่ได้
แต่ขณะเดียวกันชาวบ้านก็บอกว่าไม่
อืม
อันนี้คือปิดผนึก
ที่เห็นวันนั้น มันเอาเชือกฟางมัดเลย เชือกฟางที่แปลว่าเดี๋ยวดึงออกแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ผูกเข้าไปใหม่ไง
หมายความว่ากล่อง แต่ว่า
อ่าแล้วนี่เป็นประเด็นร้อนเมื่อวานนี้ที่เอาเข้ามาเก็บปรากฏว่า ไม่มีอะไรเลย
อืม
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ยคนก็ถามกันทั่วโลกเลยเนี่ย ผิดเต็มประตู ผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ทำให้พรรคประชาชนเสื่อมเสียด้วย นะครับตัวเองยังไม่สามารถควบคุมบุคลากรของตัวเองได้เลยขนาดแค่ชุมชนกลุ่มน้อย แล้วจะไปปกครองคนทั้งเจ็ดสิบล้านคนหมดสิทธิ์เลย เสียหายหลายแสนเลยเพราะความไม่เข้าใจ ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง เห็นไหมมันก็มีแต่เรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะเสียงในหัว คำสั่งศาลต้นไผ่สามสิบปีคดีมยี่สิบเอ็ดเอ่อคดีมหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มจากเดิมรวมแล้วห้าสิบปีเต็มโอ้โหเห็นไหม ต้นไผ่ ครับสบายดี นี่ครับเป็นไงครับเป็นพรรคการเมืองนะครับยุคแรก ที่พาน้องๆเยาวชนติดคุกกันหมดไม่ต้องใช้ชีวิตเลยครับนี่ไงคำพิพากษาออกแล้วครับคำสั่งนะครับต้นไผ่สามสิบปีอัตราโทษเดิมนะครับคดีมหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มจากเดิมรวมเป็นห้าสิบปีเต็ม เป็นไงฮะ เนี่ยครับเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกเลยนะที่พาประชาชนไปติดคุกกันตึมเลยบางคนพากันไปเสียชีวิตอีก หมดเลย ไม่มีใครแก้ไขอะไรได้เลย เนี่ยเพราะความไม่รู้เท่าไม่ถึงการไง โดนหมดเลยโดนเละเตะตุ้มเป๊ะเลย
ถ้าท่านสุชาติคิดว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบ ตรูรับผิดชอบเองก็ได้ค่ะ เปิดหีบเลย เดี๋ยวจ่ายให้กล้าพูดกล้าทำค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงแต่ก็แมนพอค่ะ คนท้าแมนไหม หลักฐานคาตาขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ความรู้สึกแล้วค่ะ ใช่ดิฉันศิษย์เก่าชนหญิงค่ะ แล้วรองเลขากกต ไม่มีอำนาจการตัดสินใจ แล้วไปทำไม ไปเพื่ออะไร ด้วยคำพูดด้วยน้ำลายไม่มีอะไรซอฟลงเขาต้องการการกระทำเห็นคุณสุชาติเนี่ยเขาโพสต์ว่าถ้าคะแนนนักเขา
มาแล้วครับ นาทีระทึกพ่อจ๊ะอา สยาม ใครผิดใครถูกไปดู รายละเอียดกันหน่อยสิ เสียงไซเรน
ใช่ฮะ จบแล้ว นะครับความชัดเจนมันมันจบลงไปแล้ว นะครับมีนะครับมีอีกช่องด่าคนไทยอยู่อ๋อไม่เป็นไรหรอกเขาด่าเพราะ ไม่เกี่ยวหรอกครับ เขาไปด่าเรื่องอะไรกันนะครับเราเราไม่รู้เราพูดไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องมีเหตุผล เหนื่อยใจ นะครับ นี่ครับนี่ นะครับมีถ่ายรูปด้วยมีแอปด้วย นี่ นะครับเห็นไหมเนี่ยคือหลักฐานผิดต่อกฎหมายอาญา นะครับนี่ฮะ นี่ครับถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเสร็จสับ นี่คือคนของนะครับพรรคประชาชนเลย ด้วยความหวังดีไงเขาเรียกว่าหวังดีแต่ไม่รู้ว่าแกทำไปทำไม แล้วก็มีผู้ใหญ่เตือนด้วยนะในคลิปมีผู้ใหญ่เตือนคนของพรรคประชาชนบอกว่าหนูออกมาก่อนเถอะมันผิดกฎหมาย ไม่สนใจเพิกเฉย ครับ อยากจะไปอยู่ในทัณฑสถานสักสิบปี นะครับเผื่ออะไรอะไรมันจะจะดีขึ้น น้องทำทำไมไม่เข้าใจเลยแก ไม่เข้าใจหรือว่าน้องแกทำทำไม นะครับไปเปิดกล่องเขาไว้ <laughs> โอ้กูจะบ้าตาย <coughs> นี่ครับอย่างเงี้ยผมถามหน่อย ถ้าเกิดปัญหาเรื่องคุกเรื่องตารางผมจะถามว่า นะครับคุณเท่งเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนช่วยได้ไหม อ่ะใครว่าช่วยได้กดหัวใจพลังบวก ใครว่าช่วยไม่ได้กดหัวเราะ อืม อ่ะผมถามแค่นี้ช่วยได้ไหมหัวหน้าพรรคประชาชนช่วยได้ไหม นะครับรองหัวหน้าพรรคหรือผู้มีส่วนข้องเกี่ยวช่วยได้ไหมอย่างเงี้ย เนี่ยหลักฐานคาตีนเลยเนี่ย นะครับออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะแก้ไขยังไง เห็นไหมเห็นรั้วไหม เห็นรั้วไหมเขากั้นอย่างมิดชิดแล้วนะแต่น้องปีนเข้าไป แล้วปีนเข้าไปกี่คนสองคน นี่ครับ มีผู้ชายอีกคนหนึ่ง นี่ครับมีผู้ชายอีกคนหนึ่งนี่ครับผมเห็นอยู่ นะครับอภิสิทธิ์ฝากถึงภูมิใจไทยไม่ต้องต่อสายชวนร่วมรัฐบาลจี้กกต.เปิดคะแนนเลือกตั้ง บอกรัฐบาลไม่ต้องกลัวประชาชน ประชาชนเป็นฝ่ายค้าน ถ้าบริหารโปร่งใส นะครับ อืม ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ไม่เพียงแต่เปิดกล่องไม่ได้ นะครับอืมตอนนี้ไม่เพียงแต่เปิดกล่องไม่ได้คนของตัวเองก็ติดคุกด้วย
ไปเหล่าหน้าใหม่มาสี่ล้านจากเกาหลียังไม่มีใครเอาเลย มึงอย่ามาไฟกับ มึงอย่ามาไฟ
ดอกเตอร์มาริกา อืม เรียบร้อยให้เขามีหลักฐานเนี่ยดูเลย เห็นไหม เรียบร้อยไหม นะครับทีมงานพรรคประชาชนท่านทำทำไมกันเนี่ยเนี่ยเหรอคือการช่วยเหลือ นะครับอืม เป็นไงครับนี่แหละครับเขาถึงบอกมาคบเด็กสร้างบ้าน เชื่อยังนี่แหละความหมายของคำว่าคบเด็กสร้างบ้าน <laughs> นี่แหละหนึ่งครับเพราะน้องไม่รู้อะไรไงน้องทำไปเพราะด้วยคิดว่ามันถูก คิดว่ามันคือความถูกต้อง
ป้าแม่เรียก ป้าแม่เรียก
อืม
ป้า
อืม
แม่เรียก
ว่าไงลูก โอเคครับ
ป้าแม่เรียก แม่เรียก